สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่ตัวหนังจะเปิดฉากมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่ได้พบว่าตัวเองถูกจับตัวมาขังเอาไว้ภายในห้องที่เต็มไปด้วยสาวๆมีหนึ่งในนั้นได้สติกลับคืนมาและร้องไห้ ก่อนที่พวกเธอจะช่วยกันแก้มัดให้กับตัวเอง มีเสียงฝีเท้าของใครบางคนได้เดินเข้ามาใกล้พวกเธอ หญิงสาวคนแรกจะได้แกล้งทำเป็นสลบไปทำให้สาวสวยอีกคนถูกลากตัวออกไปข้างนอก ภาพได้ตัดมาที่แอนดริวชายหนุ่มตกยาก ที่ได้แยกทางกับภรรยาและลูกมาสักระยะแล้ว เขาพยายามติดต่อไปหาลินเซเพื่อขอคุยกับโซอี้ลูกสาวของเขา แต่ทว่าลินเซก็ปฏิเสธ วันนี้แอนดริวได้รับสายจากเควินที่เป็นเพื่อนสนิท ที่แนะนำให้เขาไปรับจ็อบงานงานหนึ่งเพื่อแลกกับเงิน แอนดริวจึงได้จัดการแต่งตัวและออกเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายตั้งแต่เช้า เขารออยู่ที่นั่นจนกระทั่งค่ำมืด แต่ก็ยังไม่ปรากฏวี่แววของนายจ้าง แอนดริวจึงได้ตัดสินใจกลับที่พักแบบคว้าน้ำเหลว เขาไม่รู้ตัวเลยว่าวันนั้นทั้งวัน ได้มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งจับตามองเขาอยู่ ภาพได้ตัดกลับไปที่ห้องขังอีกครั้ง หญิงสาวคนหนึ่งกำลังแก้มัดให้กับสาวเสื้อขาว เธอบอกให้เพื่อนอยู่เงียบๆก่อนที่จะมีเสียงคนเดินเข้ามา หญิงสาวจึงได้ตัดสินใจกลิ้งไปซ่อนตัวอยู่ที่ใต้เตียง เธอบอกให้สาวเสื้อขาวหันหน้าไปซะอย่าไปมองมัน ก่อนที่ชายปริศนาจะกลับมาพร้อมกับสาวคนแรก หลังจากที่ชายปริศนาจากไปแล้ว พวกเธอก็ได้ช่วยกันแก้มัดให้กันและกันเอง พวกเธอต่างไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงถูกจับมาที่นี่ สาวเสื้อแดงเดินไปส่องดูที่ตาแมวว่าฆาตกรไปแล้วหรือยัง แต่ทว่าก็มีเสียงทุบประตูดังกระแทกหน้าใส่เธอ สองสาวที่ได้ยินแบบนั้นก็พากันกรีดร้องด้วยความตกใจ พวกเธอหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำที่ล็อกไม่ได้ ชายปริศนาจึงได้ตามเข้ามาลากตัวของพวกเธอออกไป ภาพได้ตัดกลับมาที่แอนดริวอีกครั้ง ในตอนนี้เขากำลังถูกจับตามองทุกฝีก้าว ทันทีที่แอนดริวไปถึงหน้าห้องพักของเขา เขาก็ได้พบกับกล่องพัสดุปริศนาที่ไม่ได้จ่าหน้าถึงเขา แอนดริวจึงได้ต่อสายไปหาเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตรงหน้ากล่อง ปลายสายได้บอกกับแอนดริวว่าเขาคือผู้ว่าจ้าง เขาต้องการให้แอนดริวเอากล่องใบนี้ไปส่งตามที่นัดหมาย แล้วแอนดริวจะได้รับค่าจ้างเป็นเงิน สองร้อย ดอลลาร์ ทำให้แอนดริวรู้สึกแปลกใจว่าแค่เอาของไปส่ง ทำไมผู้ว่าจ้างถึงต้องจ้างเขาตั้ง สองร้อย ดอลลาร์ แอนดริวได้บอกผู้ว่าจ้างว่าถ้าเป็นของผิดกฎหมาย เขาขอปฏิเสธเขาไม่อยากมีส่วนร่วมด้วย ผู้ว่าจ้างจึงได้บอกแอนดริวว่า ถ้าแอนดริวไม่มั่นใจก็เปิดกล่องดูได้เลย มันไม่ใช่ของผิดกฎหมาย เขาก็แค่ต้องการคนที่ไว้ใจได้เอาของไปส่งให้เท่านั้น เขาบอกว่าเขาจับตาดูแอนดริวมาทั้งวันแล้ว แอนดริวเป็นคนที่จริงใจและซื่อสัตย์และน่าจะทำงานให้เขาได้ แอนดริวจึงได้ตัดสินใจเปิดกล่องออกดูและได้พบกับหนังสือสองเล่ม จากนั้นแอนดริวก็บอกปลายสายว่า เขาจะลองตรวจสอบมันก่อนแล้วจะบอกว่าจะรับงานไหม ในเช้าวันต่อมาผู้ว่าจ้างได้ติดต่อมาหาแอนดิวว่าเขาจะรับงานหรือเปล่าแอนดิวจึงได้บอกว่าเขารับผู้ว่าจ้างจึงได้บอกให้แอนดิวหนังสือเก็บไว้กับตัวเขาทิ้งกล่องหนังสืออันใหม่ไว้ที่หน้าประตูห้องแล้วแอนดิวจึงได้ตัดสินใจยอมรับงานนี้เพื่อแลกกับเงินภาพได้ตัดกลับมาที่ห้องขังอีกครั้งในตอนนี้สาวเสื้อขาวถูกซัดหน้าจนสลบไปเมื่อสาวเสื้อขาวได้สติกลับคืนมาเธอก็พยายามสำรวจห้องเพื่อหาทางหนีเธอลองงัดหน้าต่างดูแต่ทว่าฆาตกรก็ปิดตายทางเข้าออกทุกทางเอาไว้หมดแล้วในตอนนี้ภายในห้องได้เต็มไปด้วยศพของหญิงสาวจำนวนมากสาวเสื้อขาวจึงได้ตัดสินใจเข้าไปเช็คดูในห้องน้ำเธอได้พบหน้าต่างบานหนึ่งที่พอจะขยับได้ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงร้องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกกองซากศพทับตัวเธอเอาไว้สาวเสื้อขาวจึงได้ดันตู้ไม้มาปิดประตูแล้วช่วยแก้ผ้าให้กับสาวเสื้อเหลืองที่เป็นเหยื่อรายใหม่สาวเสื้อขาวได้ช่วยพยุงร่างของเธอขึ้นมาและทำให้เธอได้พบกับทางหนีใหม่ซึ่งนั่นก็คือช่องแอร์สาวเสื้อขาวจึงได้ตัดสินใจใช้โต๊ะต่อขึ้นไปโดยมีสาวเสื้อเหลืองเอาใจช่วยอยู่ด้านล่างเมื่อฆาตกรย้อนกลับมาและเปิดประตูไม่ได้มันจึงใช้แรงของมันพยายามจะพังประตูเข้ามาสาวเสื้อขาวพยายามดึงตะแกรงเหล็กออกมาอย่างสุดแรงจนในที่สุดเธอก็สามารถทำได้สำเร็จสาวเสื้อขาวได้ปีนขึ้นไปและตะโกนบอกสาวเสื้อเหลืองว่ายื่นมือมาเร็วๆฉันจะดึงตัวเธอขึ้นมาสาวเสื้อเหลืองจะได้พยุงตัวเองปีนโต๊ะขึ้นไปแต่ทว่าเธอก็หมดแรงและพลัดตกลงมาโชคยังดีที่สาวเสื้อขาวคว้าตัวเธอเอาไว้ได้ทันเธอค่อยๆดึงร่างของสาวเสื้อเหลืองขึ้นมาอย่างช้าๆส่วนฆาตกรก็สามารถพังประตูเข้ามาในห้องได้สำเร็จมันได้คว้าร่างของสาวเสื้อเหลืองเอาไว้สาวเสื้อเหลืองจึงร้องไห้และบอกให้สาวเสื้อขาวดึงเธอขึ้นไปในขณะที่สาวเสื้อขาวกำลังคลานหนีอยู่ในช่องแอร์เธอถอยมาสุดทางและติดตะแกรงเหล็กที่กั้นเอาไว้เธอพยายามปิดปากตัวเองเอาไว้ไม่ให้ส่งเสียงกรีดร้องเพื่อไม่ให้ฆาตกรจับตำแหน่งของเธอได้เธอค่อยๆคลานหนีออกไปจากจุดตรงนั้นแล้วได้พบว่าฆาตกรได้ออกจากห้องไปแล้วภาพที่ตัดมาที่แอนดิวที่กำลังออกไปส่งของผู้ว่าจ้างได้ถามแอนดิวว่าครั้งนี้เขาไม่สงสัยแล้วหรอว่าของภายในกล่องมีอะไรกันแน่แอนดิวจะได้บอกว่าสงสัยแล้วจะได้อะไรยังไงซะแกก็จะต้องมีลูกไม้มาเล่นกับฉันอีกและที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ฉันต้องการเงินมากกว่าแอนดิวได้เดินทางเอาของมายังจุดนัดหมายก่อนที่เขาจะถูกดักทำร้ายแล้วชิงเอาของไปแอนดิวได้ติดต่อไปหาผู้ว่าจ้างว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะผู้ว่าจ้างจะได้บอกแอนดิวว่าของข้างในสำคัญมากแอนดิวจะต้องเอาของกลับคืนมาให้เขาถ้าไม่อย่างนั้นแล้วแอนดิวเตรียมรับแรงกระแทกได้เลยแอนดิวได้พยายามขับรถตามหาชายที่ขโมยของเขาไปแต่ไม่ว่าเขาจะทำยังไงก็ไม่พบตัวชายคนนั้นแอนดิวจึงได้โทรไปต่อรองกับผู้ว่าจ้างว่าให้โอกาสเขาอีกสักครั้งได้ไหมครั้งนี้เขาจะไม่ทำพลาดผู้ว่าจ้างจะได้บอกแอนดิวว่าหนึ่งเจ็ดศูนย์ถนนเชอร์รี่เลนนายจะต้องรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะแอนดริวหลังจากนั้นแอนดริวก็มุ่งหน้าไปยังบ้านหลังนั้นด้วยความรวดเร็วจากนั้นก็ทวงเอาพัสดุกลับคืนมาด้วยความโมโหสุดขีดภาพได้ตัดมาที่สาวเสื้อขาวที่ได้สติกลับคืนมาแล้วเธอส่องดูด้านล่างว่าฆาตกรไปแล้วหรือยังจากนั้นเธอก็ปีนกลับลงมาช้าๆด้วยความหดหู่ใจ เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกจับมาที่นี่ได้ยังไง หรือว่าฆาตกรทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่ ก่อนที่เธอจะนึกแผนการอะไรบางอย่างได้ หญิงสาวได้เอาเศษผ้ามามัดต่อกันให้กลายเป็นเชือก ทางด้านของแอนดิวที่ส่งของที่สำเร็จแล้ว และสร้างความพึงพอใจกับผู้ว่าจ้างเป็นอย่างมาก ผู้ว่าจ้างจึงได้บอกกับแอนดิวว่า เธออยากพบแอนดิวเป็นการส่วนตัว และงานที่แอนดิวจะได้รับมอบหมายต่อจากนี้ อาจจะสร้างเงินให้เขานับล้านเหรียญ แอนดิวที่ได้ยินจำนวนเงินก็ตาลุกวาว เขาจึงตบปากรับคำและเดินทางไปหาผู้ว่าจ้างทันที ทันทีที่แอนดิวมาถึงที่หมายเขาก็ต้องพบว่า จริงๆ แล้วมันคือคฤหาสน์สุดใหญ่โต คนรับใช้ได้มาให้การต้อนรับแอนดิวและนำตัวเขาไปพบกับผู้ว่าจ้างตัวจริง ซึ่งเธอก็คืออลิสที่เป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้ อลิสได้ยิงคำถามใส่แอนดิวว่า ชีวิตนี้ของนายนายต้องการอะไร แอนดิวก็เลยบอกว่าเขาอยากเลี้ยงดูลูกสาวให้มีอนาคตที่ดี และเขาเองก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย แอนดิวจึงได้ถามอลิสกลับว่าให้เขามาที่นี่ทำไม อลิสจึงได้บอกแอนดิวว่า สิ่งที่ฉันต้องการที่สุดในชีวิตของฉันก็คือความสาวความสวย แอนดิวจึงได้ถามว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับผมยังไง อลิสจึงได้อธิบายให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เธอบอกกับแอนดรูว่าเธอต้องการเลือดจากหญิงสาวจำนวนมาก ในการดื่มและอาบเพื่อรักษาความเยาว์วัย เธอมีชีวิตอยู่ได้จากเลือดพวกนั้นมานานหลายปีแล้ว และนี่ก็คือความปรารถนาสูงสุดในชีวิตของเธอที่เธอพูดถึง ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากความฝันของแอนดิวที่อยากจะทำให้ครอบครัวและลูกสาวสุขสบาย แอนดิวที่ได้ยินแบบนั้นก็ปฏิเสธทันที เขาบอกกับอลิสว่านี่คุณจะบ้าหรอ ซึ่งถ้าคุณทำแบบนั้นจริงๆ มีหวังได้ถูกตำรวจลากคอเข้าคุกแน่ อลิสจึงได้หัวเราะออกมาแล้วบอกว่า ฉันก็ทำมาตั้งนานแล้วนะ ความรวยเท่านั้นคือคำตอบของทุกอย่าง อลิสจึงได้ถามแอนดิวว่าลูกสาวของนายอายุเท่าไหร่ แอนดิวก็เลยบอกว่าเธอเพิ่งจะสิบสี่ อลิสจึงได้ย้ำกับเขาว่าคิดถึงอนาคตของเธอให้มากนะแอนดิว จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่สาวเสื้อขาว เธอส่องดูตาแมวและเห็นว่าฆาตกรกำลังจะเดินกลับมา ฆาตกรจึงได้พุ่งเข้ามาหาเธอพร้อมกับเคี้ยวที่ถืออยู่ในมือ แต่ทว่ามันก็สะดุดเชือกกับดักที่ถูกวางทิ้งเอาไว้ จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปหามันและเปิดหน้ากากออกดูว่ามันคือใครกันแน่ ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่แอนดิวที่ได้ตัดสินใจรับข้อเสนอของอลิสเพื่อแลกกับชีวิตครอบครัว อลิสได้บอกกับแอนดิวว่าเขาเริ่มงานได้ทันที เพราะในตอนนี้ตำแหน่งได้ว่างลงแล้ว ใบหน้าของฆาตกรที่สาวเสื้อขาวเห็นนั้น จริงๆ แล้วเขาก็เป็นเพียงแค่ชายแก่คนหนึ่ง สาวชุดขาวได้ตัดสินใจออกจากห้องไป และได้พบว่าตัวเองนั้นถูกขังอยู่ภายในคฤหาสน์ของอลิส โดยที่มีฆาตกรคนใหม่อย่างแอนดิวมาตามล่าเธอต่อไป ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ อือหือ เรียกได้ว่าฉีกแปลกแหวกไม่เหมือนใคร ตัวหนังแทบจะหาจุดเชื่อมโยงกันไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เหมือนเล่าสองเรื่องราวตัดสลับกันไปกันมาในเรื่องเดียว ซึ่งมันเป็นข้อเสียใหญ่ๆเลยที่ทำให้หนังไปไม่สุดสักทาง ทำให้คนดูไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่ใครดี ซึ่งตัวหนังได้อ้างอิงการอาบเลือดเพื่อความเยาว์วัย มาจากตำนานของอลิซาเบธบาโทรีที่ได้ทำการฆ่าหญิงสาวพรหมจรรย์เป็นจำนวนมาก เพื่อนำเลือดของพวกเธอมาอาบเพื่อความเยาว์วัยของตัวเอง ตัวหนังตอบโจทย์คนดูในเรื่องของความระทึกและความโหด แต่อ่อนด้อยในส่วนของเนื้อหา สามารถดูได้เพลินๆแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง All I Need ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย